สวัสดีท่านผู้ที่ตามรายการเช่ธวัชชัยเล่าเรื่องท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่ธวัชชัยครับ เราก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ผมมาเปิด story นั้น ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณ พูดเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ความเชื่อ และเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับวัตถุมงคลครับผมนะฮะ แต่ก็มีพี่ๆน้องที่ตามรายการหลายคนครับผมทักผมมาทางไลน์ทางแชทใน Facebook อะไรต่างๆนะครับผมว่า ทำไมวัตถุมงคลบางหลวงพ่อทำไมถึง ยังไม่มีประสบการณ์แต่ราคาซื้อขายกันในท้องตลาดทำไมถึงแพงเอาแพงเอาแพงขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับผมนะฮะ ผมก็อยากจะบอกผู้ติดตามรายการนะครับสำหรับมือใหม่ครับผมนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในวงการพระเครื่องมานานๆเนี่ยคงจะรู้แล้วล่ะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบไหนอะไรยังไงครับผมนะฮะผมก็อยากจะบอกผู้ติดตามรายการนะครับผมที่เข้ามาศึกษาพระใหม่นะครับผมเฮ้ยเห็นเขาเล่นซื้อขายกันทำไมราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นอยากจะเข้าไปเช่าด้วยอะไรแบบนี้แน่นอนครับเรื่องของวัตถุมงคลก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะขอเตือนนะครับผมและอยากจะขอแนะนะครับสำหรับมือใหม่ครับผมว่าถ้าเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เนี่ยครับผมเขาเรียกว่าการปั่นพระครับผมนะฮะถ้าเหตุการณ์แบบที่ผมเล่าเนี่ย90%กว่าเลยล่ะแน่นอนเขาเรียกว่าการปั่นพระซึ่งใครหลวมเข้าไปเนี่ยนะครับผมต้องเข้าไวออกไวนะครับนะฮะถ้าคุณแช่ไว้อาจจะเจ็บตัวได้ครับผมนะฮะ หลักการปั่นพระง่ายๆเอาใจสายคนที่โลภครับผมเข้าไปในโลภแน่นอนนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยผู้สร้างเนี่ยเขาต้องมีชื่อเสียงหรือไม่กระทั่ง วัตถุมงคลที่เขาสร้างเนี่ยเขาจะทำยังไงก็ช่างครับให้วัตถุมงคลรุ่นที่เขาสร้างนั้นมีราคาขึ้นมาได้ครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปั้นหรือว่ามีการสร้างทีมงานอะไรต่างๆนะครับผมทำให้รุ่นที่เขาสร้างนั้นนะฮะรุ่นแรกนั้นที่เขาสร้างเนี่ยนะมีราคาขึ้นมาได้นะครับผมเมื่อมีราคานะครับก็จะทำให้คนทั่วไปหลั่งไหลเข้าไปครับผมนะแน่นอนเงินอยู่ไหนคนก็ตามเข้าไปนะฮะอันนี้เราจะไม่พูดถึงว่าวัตถุมงคลนั้นมีประสบการณ์หรือเปล่านะครับผมนะฮะเอาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหลักการปั่นพระง่ายๆนะครับผมเพื่อให้มือใหม่หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเนี่ยได้รู้เป็นแนวทางเฉยๆครับผมนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกสายนะครับผมแต่ถ้าเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เนี่ย90%บวกแน่นอนนะครับผมคือการปั่นนะครับผมนะครับผมนะฮะเมื่อผู้สร้างก็ทำให้วัตถุมงคลรุ่นแรกมีราคาแล้วนะครับ ก็จะมีหลายๆคนเข้าไปในกลุ่มนะครับผมอยากจะได้ขึ้นมา แต่รุ่นที่เขาสร้างมารุ่นแรกมันราคาเกินเอื้อมแล้วนะครับผมดังนั้นก๊อกต่อไปเขาสร้างรุ่นแรกแล้วใช่ไหมผู้สร้างสร้างรุ่นแรกมีราคาแล้วนะครับผมต่อไปเขาจะสร้างรุ่น2ครับผม นะครับผมคราวนี้แหละครับรุ่น2นี่แหละคือรุ่นที่ทำกำไรอย่างมหาศาลครับผมนะฮะทำยังไงอะนะครับผม ผู้ติดตามรายการจำไว้เลยนะครับผมถ้าเจอหลักการประมาณนี้เนี่ยคือการปั่นพระแน่นอนครับผมนะฮะ แน่นอนครับผมเมื่อเขาเคยสร้างรุ่นแรกแล้วรุ่นแรกมีราคาแพงนะครับผมเวลาเขาสร้างรุ่น2เนี่ยก็จะเป็นที่ติดตามของคนที่จะเข้าไปกอบโกยนะครับหรือคนที่เข้าไปโลภอะไรอยากจะได้วัตถุมงคลนั้นมาอะไรเงี้ยครับผมนะฮะหลักการคือเขาจะกำหนดจำนวนการสร้างมาละทีเนี้ยครับผมจะสร้างรุ่นนั้นรุ่นนี้ไม่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรก็ตามนะครับจะสร้างขึ้นมาแล้วล่ะนะครับผมและก็กระจายยอดไปตามศูนย์จองนะครับผมกระจายยอดไปเช่นพระรุ่นนี้สร้าง 5,000 นะครับผมเปิด5ศูนย์จองเลยศูนย์จองละ1,000นะครับผมแล้วทีนี้ หลักการต่อไปศูนย์จองนะครับผมต้องมีการเปิดให้จองนะครับผม จำไว้เลยนะครับส่วนมากถ้าพระสร้างจำนวนแค่ไม่มากเนี่ยครับประมาณเนี่ย 4-5,000 หรือไม่เกินหมื่นนะครับผมและมีการเปิดศูนย์จองนะครับผมนะและให้จองทางแชทแน่นอนครับผมถ้าพระ มีชื่อเสียงนะฮะคนก็ต้องการแน่นอนนะฮะมีการเปิดจองทางแชทนะเวลา 9:30 นนะฮะพร้อมกันสมมุตินะครับ 9:30 นจะมีการเปิดจองทางแชทนะให้คนทักมาจองทางแชทเราได้เลยอะไรแบบนี้ครับผม หลักการนี่แหละง่ายต่อการปั่นรุ่นที่2แน่นอนนะครับผมเพราะศูนย์จองก็จะอุ้มวัตถุมงคลไว้เยอะมากนะครับและก็กระจายยอดออกมาเล็กน้อยบ้างนะครับผมให้คนทั่วไปพอได้เป็นกระแสแบบนี้ครับผม หลายๆคนก็จะมาบ่นกันโอ้จองทางแชทไม่เห็นตอบไม่อะไรไม่ทันเลยอะไรเงี้ยเนี่ยครับผมหลักการจองทางแชทเนี่ยนะครับหรือทักหลังบ้านเนี่ยโอกาสที่จะมีการปั่นเนี่ยสูงมากๆนะครับผมโอกาสสูงมากๆเลยนะครับผมยังไงต่อเมื่อปิดการจองลงนะครับผมแน่นอนครับยอดที่กระจายออกมาให้คนทั่วไปมีน้อยล่ะ ตามศูนย์จองก็จะมีเยอะใช่ไหมครับผมแล้วก็ผู้สร้างก็จะเก็บไปเยอะ ต่อไปทำยังไงล่ะนะครับผมพวกศูนย์จองก็จะหาทีมงานให้ไปเปิดตั้งรับนะรุ่นที่จะจัดสร้างเนื้อนั้นเนื้อนี้นะครับผมแล้วก็จะมีการเกทับกัน ตั้งรับราคารุ่นนี้เนื้อนี้10,000นะครับไอทีมงานของพวกไอศูนย์จองเนี่ยก็จะออกไปผมให้ 15,000เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำเป็นการปั่นกระแสขึ้นมาคนทั่วไปที่ไม่รู้ไงอีโนอีเน่เข้าไปปั๊บโอ้โหราคาผ้ายังไม่ออกเลยอะทำไมราคามันไปยังวะราคามันวิ่งจังอนาคตต้องแรงแน่ๆเลยนะเอาตามอยากได้มั่งเอาอยากได้กูอยากได้เอาทีเนี้ย ทำให้ตามหากันนะฮะ มันสร้างกระแสขึ้นมาโอ้มีคนเกทับกันเรื่อยๆแล้วมีการตั้งรับนะฮะเอาตั้งรับไม่มีคนมาขายเลยแสดงว่ายอดราคาต้องไปได้เลยมันจะมาขายได้ยังไงอ่ะก็คุณกระจายยอดให้คนทั่วไปหน่อยเดียวอ่ะนะและส่วนใหญ่อยู่คุณหมดอ่ะมันก็จะให้ทีมงานอ่ะเอาออกมาขายกระจายยอดนะครับผมเนี่ยครับผมนะเป็นหลักการที่นะ ทำให้พระมีราคาขึ้นมานะครับผมซึ่งส่วนใหญ่จำไว้เลยนะครับถ้าพระอยู่กับผู้สร้างหรือศูนย์จองเยอะเนี่ยนะครับหลักการปั่นมันจะง่ายนะครับเพราะพระมันจะไม่ได้กระจายมาอยู่กับคนทั่วไปครับผมซึ่งคนทั่วไปได้กำไรนิดหน่อยเนี่ยเขาก็ขายแล้วใช่ไหมครับผมแต่ถ้าพระอยู่กับเขาอ่ะมันสามารถปั่นราคาให้มันอัพขึ้นมาหลายๆเท่าตัวจากราคาจองได้นะครับผมด้วยความที่ demand supply ไม่ balance ไงครับผมมันเป็นการสร้างความโลภเนี่ย คนเห็นโอ้โหราคาไปหลงเช่าตามกันนะครับผมนะยิ่งถ้าพระไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้วนะครับผมเช่ามาถ้าคุณเก็บไว้เอาเรียบร้อยครับ90%นะไม่นานหรอกครับเดี๋ยวเตรียมร่วงครับผมราคา เพราะผู้สร้างก็จะไปสร้างหลวงพ่ออื่นๆต่อไปหรือไม่ก็สร้างรุ่นอื่นต่อไปแล้วนะครับเขาจะไม่มาอุ้มแล้วนะซึ่งเนี่ยหลักการนี้เป็นหลักการง่ายๆนะครับผมที่ผมเห็นมือใหม่หลายๆคนครับผมไปหลงตามเนาะนะเห็นเข้ามาตั้งรับทำไมราคาแพงจังโอ้โหได้แล้วเขาเคยสร้างรุ่นแรกแล้วรุ่นแรกมีราคาแพงโอ้โหต้องตามเช่าแน่นอนรุ่นที่เราเช่าเนี่ยที่เขามาปั่นกันเนี่ยต้องขึ้นแน่นอนนะครับผมเนี่ยหลักการเนี่ยโอ้โหมังอีจอร์ดหมดทุกคนนะมังอีจอร์ดแน่นอนนะฮะดังนั้นผู้ติดตามนะครับรายการมือใหม่เนาะก็พยายามดูด้วยนะครับผมถามว่าเรื่องพวกนี้มีมานานยังมันมีมานานแล้วครับมันมีมานานแล้วนะซึ่งมันก็ว่ากันไม่ได้นะครับผมนะแต่ผมก็ให้คติเตือนใจนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่โลภนะครับผมที่หวังว่าการเก็บแบบนี้นะฮะจะทำให้ราคาแพงเหมือนรุ่นแรกที่เขาสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือแม้กระทั่งหุ้ยราคาทำไมแพงจังเก็บไว้ต้องแพงกว่าเดิมแน่ๆเลยอะไรแบบนี้ครับผมนะซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่ท่านคิดก็ได้นะครับผมนะบางทียิ่งเก็บยิ่งร่วงต่อไปก็มีนะครับหรือว่าราคาบวกเพิ่มจากเดิมที่ท่านจองนะฮะหรือว่าที่ท่านเช่ามาสมมติดวงดีราคามันเพิ่มกว่าตอนที่ท่านเช่ามาณตอนนั้นนะครับให้ท่านรีบสับนะครับผมถ้าเป็นพระใหม่นะถ้ายิ่งพระไม่มีประสบการณ์แล้วก็ยิ่งราคาแพงขึ้นมาเรื่อยๆโดยไม่รู้สาเหตุอะไรต่างๆนะครับผมนะให้ท่านรีบสับนะครับรีบปล่อยนะฮะเขาเรียกว่าเข้าไวออกไวไงนะครับผมแบบนี้ครับผมจะทำให้ท่านไม่ค่อยเจ็บตัวนะครับผมซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการที่เขาใช้กันมานานแล้วครับผมสำหรับมือใหม่ของคนที่เข้ามาศึกษาสะสมพระครับผมนะบางทีก็อย่ามองเรื่องความโลภนะครับเข้ามาบังตานะเพราะผมเองก็เคยเจอมาแล้วนะครับผมนะบางทีพระสร้าง 4-5 พันเนี่ยครับผมมาเปิดจองแค่1,000 2,000 องค์บางทีมันก็เกินไปนะดูหลักการด้วยถ้าแบบนี้เนี่ยการเปิดจองไม่แฟร์เนี่ยซึ่งท่านไม่ต้องไปโลภหรอกครับผมเพราะว่าหลักการแบบนี้อาจทำให้ท่านขาดทุนก็ได้นะครับผมนะดังนั้นการเปิดจองที่แฟร์นะในมุมมองผมนะครับผมเช่นพระสร้าง 5,000 เนี่ยนะฮะผู้เปิดจองเปิดจองไปเลยกระทู้เดียวเลยนะครับจะเปิดจอง 4,000 ก็ได้เอาอีก1,000 นึงอยู่ในทีมงานที่เขาสร้างก็ไม่มีใครว่านะครับผมนะเปิดจองแฟร์ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมดังนั้นหลักการที่มีการเปิดจองนะฮะให้ทักหลังไมค์เวลานั้นเวลานี้เนี่ยเชื่อผมนะครับหลักการเนี้ยหลักการปั่นพระนะฮะ90%แน่นอนนะครับแบบนี้ดังนั้นผู้ติดตามรายการหลายๆคนก็ระวังระวังกันด้วยเนาะนะครับผมให้มาเป็นข้อคิดเป็นคตินะครับผมเตือนใจบางทีอย่าเอาความโลภเข้าไปนำนะครับผมเพราะว่าหลักการการทำการชงแบบเนี้ยนะครับมันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งบางทีพระยังไม่ออกเลยอะประสบการณ์ยังไม่เกิดเลยอะฮะทำไมราคามันถึงแพงได้อะปัจจุบันเนี้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะซึ่งสมัยก่อนนะครับหลวงพ่อหนึ่งเนี่ยจะดังขึ้นมาได้นะครับเหรียญจะมีราคาซื้อขายกันได้เนี่ยโอ้โหประสบการณ์มันต้องจริงๆนะว่ายิงไม่เข้าฟันไม่เข้าลดความไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ครับผมมันต้องแบบจะหรือว่าเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ คนทั่วไปก็อยากจะได้มาครอบครองก็มีการซื้อขายกันมีการเปลี่ยนขยับมือกันไปเรื่อยๆนะครับราคาก็เพิ่มไปตาม demand supply นะครับผมซึ่งหลักการแบบนี้นะครับเป็นหลักการสมัยก่อนแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ครับผมพระยังไม่ออกเลยทำไมราคามันพุ่งไปแรงจังนะครับผมก็หลักการที่ผมบอกครับผมประมาณนั้นน่ะนะฮะ นะมีการจองเลยเก็บยอดไว้นะครับกระจายออกมาน้อยๆแล้วไปตั้งรับแล้วก็ปั่นกันอย่างนั้นนะครับผมซึ่งหลักการนี้คนเก่าๆเขารู้มานานแล้วครับผมแต่ถามว่าคนเก่าๆบางคนเล่นไหมเล่นนะเข้าไปออกไวไงฉลาดไงครับผมได้เงินคนโลภก็หลงตามเกมเข้าไปครับผมนะโอกาสขาดทุนสูงอ่ะนะครับผมนะซึ่งเป็นหลักการที่ผมก็อยากไปบอกผู้ติดตามรายการหลายๆคนให้ระวังระวังตัวกันหน่อยนะครับผมไม่ใช่จะเอาความโลภนำหน้าอะไรเงี้ยครับผมนะเพราะสมัยก่อนพระจะมีราคาได้นี่โอ้โหไม่ใช่ว่าอยู่ดีพระยังไม่ออกจะมีการซื้อขายเปลี่ยนมือแพงอย่างนี้นะครับผมเพราะสมัยก่อนนั้นหลวงพ่อหนึ่งจะมีราคาได้ประสบการณ์ นะประสบการณ์ต้องมาก่อนสมัยก่อนนะฮะโอ้ประสบการณ์ดีอะไรคนก็ต้องการเป็นเรื่องธรรมดาครับผมนะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาพระเกจิต่างๆนะฮะจับสายสิญจน์ปลุกเสกกันเนี่ยเขารู้เลยครับผมว่าองค์ที่มาจับเนี่ยพลังจิตขนาดไหนนะฮะแรงไหมนะครับกำลังจิตเป็นไงอะไรแบบนี้ครับผมรู้เลยเดี๋ยววันหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันจริงเท็จอะไรขนาดไหนนะครับผมสำหรับคนที่ชอบศึกษาสายพุทธคุณนะครับผมและบางทีการสร้างพระจำนวนได้เยอะเนี่ยนะครับผมแล้วก็บางหลวงพ่อไปปลุกเสกแค่องค์เดียวเนี่ยนะสามารถใช้กำลังจิตแค่องค์เดียวปลุกเสกพระไปทั้งแสนองค์นี่ไหวไหมนะฮะไหวไหมอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะมาเจาะลึกเรื่องพวกนี้กันนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับผมที่ผมอยากให้ผู้ติดตามรายการได้ฟังไว้นะครับผมว่าหลักการแบบประมาณนี้นะฮะโอกาสปั่นพระเนี่ยนะฮะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับดังนั้นใครไปเจอเหตุการณ์นี้กับหลวงพ่ออะไรก็อย่าไปโลภนะครับผมนะฮะอย่าไปโลภนะครับผมซึ่งถ้าเราได้ยอดจองแต่แรกก็ดีรีบสับครับผมรีบสับนะรีบสับให้ไวนะครับผมอย่าไปถือนานนะครับผมเพราะโอกาสที่ท่านจะขาดทุนนั้นมีสูงแน่นอนครับผมนะฮะขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ